บทสวดปฏิจจสมุปบาทจากพระโอฐ์อิทภิกขเวอริยสาวกโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนาสิการโรติภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัตสมิงสติอิทังหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสุปปาธาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทงังาโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทงังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัดโศเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนาเวทนาปัจจญาตัน,นหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาตันหาปัจจญาอุปาทานังเพราะมีตันหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานาปัจจญาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีพบ ภาวะปัจจยาชาติเพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชรามรณงโสกะปริเทวะทุกขโทมนนตสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชารามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตัสะเกวะลัสสะทุกขขันธสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุก์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายะตะเววะอาเสสะวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโทเพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามารูปะนิโรโท เพราะมีความดับแห่ง nah ว ah ิญญาณจึงมีความดับแผงนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแผงนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งภัสสะภัสสนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งภัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตันหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตันหาตันหานิโรธา อุปาทานะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามรณงโสกะปริเทวะทุกขโทมนัตสุปายาสานิรุชันติเพราะความดับไปแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัตอุปายาสาทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวเมตาสัตส เกวัละสะทุกขักขันทะสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกขทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้